รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ทำงานเนี่ยอู้ตลอด เดี๋ยว
อะไรอะพี่
จะเข้าไปไหน
เข้าไปร้านดิ
มานี่ก่อน ออกมาข้างนอก
โอ้โหออกไปไม่ถึง5 นาทีตรวจอีกแล้ว
ในโทรศัพท์ลงไทม์ไลน์เรียบร้อยไหมว่าไปไหนมา
เรียบร้อยกาดไม่ตกอยู่แล้ว
ไอ้บ้า ไอ้เดชา ถ้าใครจะยิงกระบองกระบองกระบาล
ยาหมดใช่ไหมรู้
ไม่มีเว้ย
ไม่มีไข้
ไม่มีถ่าน
มายืนกดอยู่เนี่ยหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าใครไปใครมาก็ช่วยตรวจให้เขาหน่อย
ไม่มีถ่านก็ไปซื้อมา
ไม่ต้องซื้อเพราะอัวเนี่ย big ass อยู่แล้ว
อะไร big ass อยู่แล้ว
คนไม่เอาถ่าน จะพูดถึงซื้อถ่านเนี่ยเอาถ่านยี่ห้ออะไรดี
ยี่ห้อถ่านของไทยมันต้องยี่ห้อนี้เลยพี่ปรีชา
อะไรวะ
ถ่านไฟฉายตากบ ต้นตระกูลผมแต่บางบันหลังยำสายันดวงตะวันเลียงหลบจะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดครบอัพปัจจุบันเห็นจะไม่ดีคืนจุดใต้ทีไม่มีใครครบ
อาจจะอายขายหน้าอาโขเขาต้องหาต้องโหว่าผมนี่โง่บัดซบ ยุคนี้มันต้องทันสมัยและเพื่อนผมทั่วไปจะถ่านไฟตากบ
ทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายคุณมากความไงดูระบายนาครบ
อาจจะมีหลายอย่างวางกองเขากลับรับเราว่าจะแพ้ตากบ ผลิตผลล่ะเขาน่าฟังครับท่านลองสนับ
นั่นที่เคารพก็บอกว่าถ่านไฟฉายตากบเนี่ยเป็นของไทยที่นำกำไรเข้าสู่นอกแล้วจากนอกแล้วส่งมาขายในเมืองไทยนอกจากผมชอบถ่านไฟฉายตากบแล้วผมยังชอบตีกบชอบเล่นเพกบชอบแทงกบแล้วผมยังชอบเลียกบ ออก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปดู
เฮ้ยจะไปไหนแล้ว
เอาของไปเก็บ
ก่อนที่ฉันเนี่ยจะออกไปข้างนอกฉันต้องสอนการบริการเกี่ยวกับถังแก๊สพีทีให้แกก่อน
บริการอะไรอ่ะ
เรื่องการบริการไง
ผมรู้อยู่แล้วพี่
เดินมาทำไมตรงนี้
ไม่ใช่ก็จะเบียดพี่ไปตรงนู้นหน่อย
เออ
อย่า เอาดีๆ
โอเค
เล่นอย่างนี้4 ทุ่มนะ
เดี๋ยวจะให้แกรู้จักการบริการของแก๊สพีทีเป็นไง
ได้ดิ จะ 4 ทุ่มก็ได้นะได้นะ
ได้ไม่ไปไหนอยู่งานเดียวอยู่งานเดียว สำนักก็ไม่มีคนแล้วทุกวันนี้ธูปกระเทียนแล้ว
ใจเย็นๆการบริการของเรานี่นะผมรู้จำอยู่ในหัวและก็จดอยู่ในใจตลอดเวลา
โอเค
พีทีก๊าซหุงต้มไฟแรงเต็มแม็ก
โอ้โห มันต้องอย่างนี้
และจะบอกให้นะก๊าซพีทีทุกถังใหม่ได้มาตรฐานมีนวัตกรรมใหม่เพื่อความปลอดภัย
โอ้พี่เดชาครับ
ใครวะ
มีนวัตกรรมใหม่ยังไงอะครับ
เอ้านี่ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลยครับ
ถ้าหนูไม่รู้แล้วก็พี่จะบอกให้นะถังแก๊สทุกถังจะมีวาล์วเช็คล็อก
ว้าว
และยิ่งกว่านั้นนะถังแก๊ส ของพีทียังผ่านการฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด -19 ทุกถังก่อนถึงมือลูกค้าอีก
โอ้โห
สุดยอดไปเลยครับแล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าได้แก๊สเต็มถังอะครับ
<laughs> มั่นใจว่าเต็มกิโลแน่นอนเพราะเราชั่งด้วยเครื่องชั่งดิจิตอล
โอ้โห สุดยอดเลยครับงั้นจัดมาหนึ่งครับแล้วมีอะไรดีๆอีกไหมครับ
จะบอกให้นะยอดซื้อก๊าซหุงต้มพีทีทุก20 บาทเท่ากับ1คะแนนแม็กการ์ดและคะแนนแม็กการ์ดสามารถนำมาเป็นส่วนลดเพื่อเติมก๊าซครั้งต่อไปได้หรือเอามาใช้รับสิทธิพิเศษอื่นๆในสถานีบริการของพีทีของเราได้เลยน้อง
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
จ้า
ผมขอเป็นลูกค้าประจำที่นี่เลยนะครับ
ยินดีมาก
นี่สุดยอดครับผมเจอพี่สองคนก็ดีนะครับมีคำถามอยากจะมาทายเหมือนกันครับ
ว่า
เกาะสวยใสอยู่จังหวัดกระบี่
เกาะแก้วพิสดาร
นี่เกาะแก้วพิสดารเนี่ยมันเล่นเรื่องลึกสุดสาคร
อ๋อพระอภัยมณี
พระอภัยมณี
เกาะสวยใสอยู่จังหวัดกระบี่แล้วเกาะพีพีครับ
แล้วยังไง
ผมจะบอกว่าหมวดเนี้ยขึ้นต้นคำตอบด้วยคำว่าพี
โอ้ได้เลย
สาวกระโปรงเหียนใครเป็นเจ้าของเพลงครับ
พี่เสดิร์ด
โอ้โหสุดยอดเลยครับผมพิธีกรชายที่ไม่ใช่นันเน็ก
พีเค
เอ้ยการหุงต้มไฟแรงเต็มแม็ก
พีทีพีทีพีที
เย้ โอ้โหขายของเก่งมากเลยนะครับ
ถ้ามันแน่นอนอยู่แล้ว
มันต้องขายของก็ขายดี
สุดยอดครับผมเอาถังหนึ่งนะครับ
เอาได้สิเดี๋ยวไปส่งให้
ได้ครับ
ดูแลเรียบร้อยฉันไปข้างนอกก่อน
พี่ไปไหนอะ
ฉันจะไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่
ซื้อรถ ไปซื้อลอตเตอรี่
เดี๋ยวซื้อมาฝาก
ดีไม่ต้องเอาตังค์ผมไปเลยงวดนี้เลขเด็ด นี่ ไปวัดเขาหลักชัยมาหลวงพ่อให้มา 4 ตัว
อ๋อ หวยเหรอ
งูเห่า
ป่านนี้คงไม่เหลือแล้วแหละเพราะงวดที่แล้วกัดหลวงพ่อไปเลย
ให้ปล่อยด้วย
อ๋
1 2 3 4 5 5,000 บาท ซื้อมาเลยลอตเตอรี่เลข 23
เฮ้ยถ้า23ไม่มีล่ะ
23ไม่มีพี่ชอบอะไรซื้อมาให้หมด
เอาให้หมดนี่เลยนะ
เอาให้หมด
5,000นะ
ถูกต้อง
เฮ้ยเป็นพยานด้วยนะ
23ครับ
เอาถังเดียวใช่ไหม
เอาถังกลางอะถัง
เอาถังกลางได้จัดให้ด้วย
ร้านเนี่ยที่เขาอยากได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย
เฮ้ยไอ้มานะเพื่อนผมพี่
มานะหายไปนานเลยอ่ะมานะ เฮ้ยจำได้
จำได้ไหมฮะ
ชอบไปเต้นไปอะไรว่าไปแดนหน้างานบวช
จำได้แม่นเลยเนี่ยพอดีผมมากับเมียผมครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับจะซื้อของเข้าบ้านนะฮะ
แต่งงานเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะ
เฮ้ยนี่เมียแกเหรอ
ใช่ครับ
หน้าตาคุ้นๆว่าเหมือนนักร้องเลยที่ร้องเพลงอะไรมะลิงกินกล่องมะลิงกินกล่อง
ไม่ใช่เพลงอย่ามาของแก๊งค่ะ
เฮ้ย
มันร้องยังไง
มันร้องยังไง
ร้องไงเขาจะเลย
แต่ว่าอย่ามาต้องแกงต้องแกงละต้องแตงต้องแตงมาลับลับลอลอ อย่ามาเป็นโอลอลอใจไม่ถึงพอก็ไม่ต้องมา
หยุดเลย หยุดเลยคุณแม่ถ่ายเลยค่ะคุณแม่ถ่ายเลย
แดนเซอร์เหรอ
แดนเซอร์อะไร ช่วงจริงเลย
ชั่วใครล่ะ
ไอ้เลว
ถ่ายเลยคุณแม่ถ่ายเลย
ถ่ายใคร
ถ่ายเลยค่ะถ่ายคนนี้เลยค่ะผัวหนู
นี่ไม่ใช่ผม อยู่นู่น
นี่
ไหวไหมเนี่ย
สายตาสั้นหรือเปล่าเนี่ย
หนูลืมเอาแว่นมาค่ะ
ผมเจ้าของร้านแก๊ส
ขอโทษค่ะ
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆคือเหตุการณ์มัน
อะไร
เขา
นี่
ผัวหนูคนนี้
รู้
คุณแม่ถ่ายเลยคุณแม่ถ่ายเลยเป็นยังไง
พี่เดชาครับเดี๋ยวเอาแก๊สไปส่งที่เรือนหอด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
นี่จะไปไหนนี่เมียที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณแม่เอาทะเบียนมา
เอาไปเลย
เอาทะเบียนมานี่เป็นไงแกเห็นคาหนังคาเขาหรือยังแกเห็นหรือยังด้วยน้ำเต็มตานี่ฉันจะไปต่อที่ขนส่ง
พูดอะไรปะกึกปะกักอ่ะ ค่อยๆพูดสิ
ด้วยเต็มตาเลยนี่ด้วยเต็มตาเป็นไง ขนส่งจตุจักรเป็นไง ป้าปะเนี่ยแม่
อะไรอ่ะ
ทะเบียนสมรสคุณแม่หนูไม่ยอมนะครับคุณแม่คุณแม่ต้องจัดการเรื่องนี้ให้หนู
นี่ขนาดว่าลูกฉันมาขนาดนี้
คุณแม่ เขามีเมียน้อยครับคุณแม่ค่ะต้องจัดการให้หนู
แม่เห็นแล้ว
แต่งงานกันแล้วค่ะแต่งงาน
เตรียมตัวเลย
หนูเป็นเมียหลวงแท้ๆคุณแม่เขาทำอย่างนี้กับหนูได้ยังไงอ่ะ
พาอีนั่นกลับบ้านไป
ไม่เคลียร์ก่อนอะไรอ่ะ
มันพูดไม่พักเลยอ่ะ
จะทำอะไรผม
อยู่เฉย
ทำอะไร
เมียแกมาไม่สนใจไหมว่านี่ฉันเป็นใคร ฉันเป็นแม่แกนะเคยสนใจฉันบ้างไหม
คุณ อย่าตุดอย่าตุดอย่าจุด
โอ้กันเลย
อย่าตบ
อย่าจุดประทัดในร้านแก๊สนะฮะ ทะเลาะอะไรกันในร้านผมเนี่ยครับถ้าจะตบจะตีกันแล้วก็ออกไปทะเลาะกันนอกร้านจะขายของ
พี่ไปพี่
หนูจัดการ
ไม่ใช่ค่ะไม่
พี่ไปดีกว่าพี่กลับบ้าน
ไปกลับบ้านพี่
พี่กลับบ้านลูกรออยู่
ให้มันเลือกเลยให้มันเลือกเลย
พี่ ระหว่างหนู กับอีหน้าสวยเนี่ยพี่จะเลือกใคร
อุ้ยตายแล้วลูกมาตามผัวมาไปชมมันทำไมอีหน้าสวย
ก็มันสวยเนี่ยครับคุณแม่
อ่ะระหว่างลูกกับหน้าสวยเป็นแม่แม่จะเลือกใครล่ะ
เลือกลูก
แม่ต้องเลือกลูกสิลูกสะใภ้
แต่เลือกลูกสะใภ้คนนี้เพราะคนนี้อยู่มานานมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วหนูอย่าไปชมมันด่าไปลูก ด่าแบบว่าโครงสี่สุภาพ ไม่เก็บอยู่ข้างในแบบสุนทรภู่
อีเบรกสะบัดคัดเสียงอีเกียร์หลุด อีเครื่องหลุดเผาหักสลักหาย
หัวอะไรหัวเทียนหัก
อีหัวเทียนห่างยางแฟบอีแหนกตาย อีไฟไม่จ่ายอีแดงสตาร์ทอีสตาร์ทพัง
ด่าผิดด้วยด่าผิดด้วย
เป็นไงขนาดด่าผิดมันยังน่าเสียเลย
น่าเสีย
เอามันอีก
อะไรอะไรค่ะขอร้องค่ะ
งั้นผมไปดีกว่าครับผมอยู่นะครับ
พี่กลับบ้านกัน
พี่ต้องอยู่กับหนู
ไม่อยู่จะอยู่มาดิ
ถ้าหากว่าแกนะไม่ยอมไปกลับไปกับลูกนะฉันจะจับอีนั่นข่มขืนเลยอะ
เฮ้ยหนูช่วยด้วย
เป็นแม่นะ
อะไรอะทำอะไรอะ
โอเค
เท่าแก่
ลุงต้องอยู่เฝ้าร้านค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้พูดเล่นกันเหรอ
พูดเล่นค่ะ
บ้าเฮ้ย
เท่าแก่
อะไร
จะไปแล้วเคลียร์ยังไงดีเนี่ยแล้วมีลูกอยู่แล้วเหรอ
ถ้าไม่ยอมคุณแม่ เอาตุ๊กตามาให้หนูค่ะ
จะทำอะไรเธอจะทำอะไรเนี่ยฮะ
อย่าพี่
เสกลูก
ทำไม
คาถา
ไม่ได้ดูเล่ก็ต้องด้วยมนต์
ใช่
ไม่ได้ก้น
ต้องด้วยคาถา
ไม่ได้
แมว
ไม่ได้แจ๋ว
ตัก
ไหนเนี่ยโอ้โห ส่งมาเองแท้ๆนะเอา
ล่วงแล้ว
นั่นไง
เป็นไรคะคุณขา
บอกมันอย่าไป
มั่วซั่ว มั่วซั่วสิ
คุณแม่คะ
จะทำอะไรอะ
ท่องคาถาก่อนลูกคาถาของอาจารย์แมน
วัดไหนอะ
วัดหน้าต่างนอก
วัดหน้าต่างนอก
อ๋อ
หลวงพ่อแมนนะ
หลวงพ่อแมน
อปัตทเยอปติเทเทนะอปัตทยาอปติกืดกืดกืดอปติโทอปติโถโถโถปปัต
เดี๋ยวทำไมเขาท่องเอาท้ายมากลางเอากลางไปหัวไปหมดเลย
เขาฉีก
สำนัก
สูตรใหม่สูตรใหม่
อีกสำนักหนึ่ง
อันนั้นสำนักอาจารย์หน่อยค่ะ
อาจารย์หน่อย
นี่อาจารย์อะไร
อาจารย์แมนอาจารย์แมน
อาจารย์แมน
อาจารย์แมน
อ๋ออาจารย์แมน
คุณแม่คะ
เหมือนเดิมไหมถ้าท่องอีกทีนึงอะ
อีกทีไป
เอ้าอปัตติโถอปติโถโถเสอปัตติเทอปติเทกืดกืดติทาติโถนติทานาคิกินาคานาโกเกนาโกเก
ตลกเนี้ยชอบอ่ะ ไม่ต้องจำบทอะไรเยอะ ผิดถูกคนก็ชอบ
กุ๊กเจนมากิ๊กเลยเนี่ย
ไอ้ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เกือบโดนหน้า
เกือบไปแล้วคุณแม่ คุณแม่ ขาขวา
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณขา
หนูหักไปข้างหน้าค่ะหนูหักไปข้างหน้า
ไปเป็นไงวะเนี่ย
คุณแม่คะแปลกจังเลยค่ะคุณแม่
เอ้ยทำไมโดนสองคนเลย
สงสัยหนูท่องคาถาผิดค่ะดูสิ
ทำไม
หนูหักแขนเขาก็หักหนูหักขาเขาก็หักแต่หนูยังไม่ได้หักคอเลยทำไมคอเขาทำอย่างนี้ล่ะคะ
คอที่ดี ยังไม่ได้ท
ลองหักคอได้ไหม
ไปอ้ำคอซะแล้ว
มาวันเดียวทำไมรู้เรื่องเยอะเหลือเกิน
หนูยังไม่ทันหักคอเลยค่ะ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
พอแล้วไม่ต้องย้ำ
บอกเรื่องแล้วอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคุยกันแป๊บนึง บอกด้วยบอกด้วย เอา
เรื่องอะไรอ่ะ
คิวจะกินอยู่แล้วเพิ่งมาจัดการดิเฮีย
อ้าว เจ๊บ้าบิน
พี่พิชา
เจ๊บ้าบินจริง ๆ ด้วย
พี่พิชา
โอ้โห ตามหาตัวตั้งนานแล้ว
โอ้โหพี่เจอพี่ตั้งนานพี่บอกพี่ออกไปรับยาพี่หายไปเป็นปีเลยอะ ยาเบาหวานพี่ไง
หายแล้ว
หายยังพี่
คิดถึงมากเลย
หนูจัดการเลยลูกจัดการไปก่อน
ใครสนใจหนู
ยัง
ซ้อมไว้
ล้างแค้นไม่ได้ ฉันก็เอามันเนี่ยไปตบสั่งสอนให้มันสมที่มันเนี่ยทำกับฉัน
อย่าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไปไหนอะ
ตัดด้วย
ตามอะไรสอนอะไร
เกิดอะไรขึ้นวันร้านเราเนี่ย
มันทำไมวัดไข้มามั่งป่ะเนี่ยฮะที่มันเข้ามาวัดไข้ป่ะเนี่ย
ก็รอฐานพี่อยู่เนี่ย
จะบ้าหรือไงเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเรื่องผัวผัวเมียเมียมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่
เซ็งจริงๆเลย
เฮ้ยเรื่องอื่นไว้ที่หลังช่างมัน
เออ
ลอตเตอรี่ผมอะ
สั่งซื้ออะไร
23มีป่ะ
เสียใจไว้ไม่มี
23ไม่มี
23ไม่มี
แล้วซื้ออะไรมา
กันเนี่ย
อะไรเนี่ย
หมูแผ่นกรอบกรอบ นี่
ซื้อมาทำไมอ่ะ
เอ้า ก็เองสั่งว่าไง
บ่อยซื้อลอตเตอรี่ซื้อมาทำไม
23ไม่มี บอกถ้า23ไม่มี อยากซื้ออะไรชอบอะไรซื้อมาให้หมดเลย
พี่ก็เลยซื้อ
เนี่ยถุงนี่5,000
หมูบ้าอะไรถุง5,000
หมู
ทั้ง5,000เนี่ย
ข้าวด้วย
ซื้อหมดนี่
ร้านยายนี
กินให้หมดนะ
อะไรอ่ะ
กินให้หมดนะ กินให้หมด
ความจริงก็คือความจริง
กินยาเบาหวานไปเพ้อใหญ่นะไปกินยาเลยแล้วนอนเลยไป เอาของมาดิ
5,000
ไม่ได้บ้าอะไร
ค่อยอยากสักแบบนี้จะเข็มมันเล็กโอ้นี้อาจารย์เพิ่มเข็มให้ได้ไหมล่ะ
ให้อาจารย์เพิ่มเข็ม
ขยายเข็มให้หน่อยขยายได้เลยไหม
งั้นเลือกได้เลยนะนี่ถนัดณหน้าทอง
ครับ
ส่วนสง่า
ณหน้าท้อง อาจารย์ครับ ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ได้มาสำนักแสดงว่าผมตายแล้ว
ชุดมันถอดยากไหม
ไม่ยากค่ะ
งั้นถอดเลยถลกขึ้นมาแล้วก็พอถอดเสร็จปุ๊บมานั่งตรงหน้าอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์เป็นคนสักผมเป็นคนเป่าแต่ผมเลือกเอง
นี่สำนัก